ไปต่อไพ่ใบที่สิบเอ็ดนะคะ ที่เรียกว่าจับมือตกลง แต่มีไม้ซ่อนอยู่ด้านหลัง การแสดงออกทางอารมณ์และความรู้สึก ความเป็นมิตร ความมั่นใจ เสื้อขาว ความเป็นมิตร แต่กังวลใจ ถือไม้หรือความเสแสร้งและหลอกลวง คือเด็กที่ถือไม้ใส่เสื้อสีแดงค่ะ สภาพนิสัยเป็นคนสองบุคลิก บางครั้งก็จริงใจ บางครั้งก็หวาดระแวง ชอบเอาเปรียบผู้อื่น ชอบกีฬาและกิจกรรมกลางแจ้ง ความหมายของไพ่จะเห็นได้ว่าภาพเด็กยืนหันหลังจับมือกัน คนด้านขวายิ้มแบบเปิดเผย ยืนมือซ้ายเท้าเอว ส่วนคนด้านซ้ายยิ้มแบบมีเลศใน ยืนเอามือซ้ายถือไม้ แต่ซ่อนไว้ด้านหลัง ที่ระหว่างเท้าของทั้งสองคนมีลูกฟุตบอลวางอยู่ ยืนอยู่ในสนามไกลออกไปจะมีรั้วด้านหลังของรั้วด้านซ้ายมีเสาไฟฟ้าด้านหลังของรั้วด้านขวาไกลออกไปมีโบสถ์ศาสนาคริสต์ การทำนายของหน้าไพ่นี้นะคะ การตกลงให้ความร่วมมือในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โดยมีฝ่ายหนึ่งจริงใจมีความเชื่อความสัตย์ซื่อต่อข้อที่ตกลงกันไว้ ฝ่ายที่ยืนอยู่ด้านที่มีโบสถ์แต่อีกฝ่ายอาจแค่เคลือบแคลงระแวงสงสัยหรืออาจไม่จริงใจในข้อตกลง หรือหากเป็นการตกลงเพื่อการแข่งขันอาจหวั่นว่าตัวเองอาจจะแพ้เพราะว่าตัวเล็กกว่า จึงมีการเตรียมการบางอย่างเพื่อเอาเปรียบในการแข่งขัน อาจเป็นการตกลงเกี่ยวกับเรื่องเกมกีฬา keyword ของไพ่ใบนี้นะคะ คือการตกลงและความไม่ประมาท ความไม่มั่นใจในใครบางคน และอีกคนก็มั่นใจไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไป ถ้าให้ทำนายในเรื่องของการเงินการงาน ความรักสุขภาพโชคลาภ ทุกคนคิดว่า keyword หน้าไพ่นี้จะตอบว่าอย่างไรดีคะ จะเห็นได้ว่าคำถามและหน้าไพ่จะไม่ตรงกัน แต่ให้สังเกตดีๆว่าคำถามกับหน้าไพ่จะไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ ทุกคนคิดว่าจะตอบว่าอย่างไรดีคะ บอกเลยว่าไพ่ใบนี้ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากค่ะ ก็มาถึงใบที่สิบเอ็ดแล้วนะคะ เพื่อนๆจำไพ่ได้กี่ใบกันแล้วคะ
ส่วนใครที่อยากเรียนรู้ให้มากกว่านี้และได้เคล็ดลับดีๆไปในการทำนายดวง ก็สามารถติดต่อหรือ inbox เข้ามาได้นะคะ